สิบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุต,ตังเอกังสมยังพระควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนะสัททิงปัญจมะเตหิพิขูสเตหิสัเพเฮเวะอรหันเตหิทัาหิจะโลกาทาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปปติตาโหนติ ขคาวันตังทัสสนายะพิฆูตสังคันจะอาถโคจะตุนนางสุทาวาสากายิกานางเทวานางเอตะทะหโหสิอางโขพระควาสกเกสุวิหารติกบิละวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิฆูตสังเคนะสัททิงปัญจมัตเตหิพิฆูตสเตหิสัเพเหวอาอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยภูเย,ย,เยนะสันนิปติตาโหนติ พระคะวันตังทัสสนายะพิคูสังคันจะยันโนนะมายัมปิเยนะพระควาเตนุปะสังกะเมยยมะอุปะสังกะมิตวาพระคาวโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยยามาติอาทาโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะพาละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปะสาเรยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวเมวสุทธาวาเสยโสเทเวสุ เทเวสุอันตะพระหิตาพระคะวโตปุระโตปาตุระหังสุอัทาโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัฐังสุเอกะมันตังถิตาโขเอกาเทวตาพระคะวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสัมโยปาวะนัสมิงภวกายาสมาคตาอาคาตัมมหอิมังธรรมะสัมยังทักขิยะทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อาทาโคอป,ปร,ราเทวตาพระคาวโตสันติเกออิมังคาถาังอภาสิตัปพระพิคเวพิคาวโวสมาธาหัางสูงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาระเทวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอาทาโคอป,ปร,ราเทวตา พระขาวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขี่รังเฉตวาปลีคังอินทะขีรังโอหัจจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุธันตาสุสุนะคาติอัทโคอปปราชเทวตาพระคาวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรารนังคาตาเสนาเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมนุสังเทหังเทวากายังปริปุเรสันติติอัทโคพควาพิโคอามันเตสิเยโพยเยนะพิคเวทัส,สุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะพิโคสังคัญจะเยปิเตพิคเวอะเหสูงอตีตามทานางอรหันโตสัมาสัมพุทาเตสัมปิพคะวันตานางเอตปะระมายวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุง เสยยะถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตาัมาธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระคัวันตานังเอตาประมาเยวะเทวตาสันนิปปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาระหิอาเจคิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานางนามานิสังตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกะโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิขูพระคะวโตปัจจโสสูงพระควาเอตตทวาโจักสิโลกะมนุษย์กสามิยัถัยัตถภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพังปะหิตตาสมาหิตาปุธุสีหา วะสันรีนาะโลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนัสาสุทธาวิปสัสสนมะนาวิลาพิญโยปัญจัสาเตยตวาวเนกาปิลวัทเวตตโตอมันตยิสถาสาวเกศศาสเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิขาโวเตจะอาตปะมะกรุงุงสุตวาพุทธศาศาสนางเตสัมปาตุระหุยานางังอมน,นุสานทัสนัง อเปเกสตะมัทคขุงสหัสสังอทะสัตตริงสตังเอเกสหัสานางอมนุสานะมัทสุงอเปเกนตตะมัทคขุงทิสาสัภาผุทตาหงตันจักสังอภินายะวะวะคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสถาสาวเกศสเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถะพิขเยโวหังกิตยิสามิคิราหิ อะโนปุพะโสสัตตสหัสสาวยยาขาภูมากาปิลวัตวาอิทิมันโต,น celebrating celebrating นตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสีโนโมทมานาพิกามุงพิขูนังสามิติงว่านังฉาสหัสสาเฮมะวตายาขานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสีโนโมทมานาพิกามุงพิขูนังสามิติงว่านัง สาตาคิราติสาหัสสายะขาน,นานัตะวันนิโนยทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทรมานาพิกามุงพิขูนางสมมิติงวานัง อิจเตโสละสะสาหัสายกขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสีโนโมทามนาพิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายกขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนาวันโตยสัตสีโนโมทามนาพิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางกุมพิโรราชค่ะิโก เวปุลาาัสสนิเวสนางพิญโยนงังสาตาสหัสสังยขานางปะยิรุปาสติกุมพิโรราชคะหิโกสโสปาคาสมิติงว่านางปุริมันจะที่สั่งราชาทตาัตตัตโธประสาสติคันทพานังอาทิติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสาพหาหะโวอินทานามามหัพาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะันนวันโตยสัสสิโน โมทาัมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานางทักขินันจ่าที่สังราชาวิรุละโหตปะสาสติกุมพันธานางอาธิปติมหาราชายา,ศาสศิโสปุตตาปิตสะพระหวอินถทนนามาม,ามหาภราอิทิมันโตชุติมโตวันณนาะวันโตยัสิโนโมทาัมานาภิกามงภิกขูนางสมิติงวานางปัจฉิมจ่าที่สั่งราชาวิรูปรโคปัสสาสติ นาคานางอาทิติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพหาหโวอินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสิโนโมุทะมานาพิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนางอุตตรัญจานิสังราชากุเวโรตป,ประสาสติยคานางอาทิติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตสะพหาหโวอินทะมาณนะ อินทะนามามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยสัสสีโนโมทะมานาพิกามุงพิขูนางสมิติงวานังปุริมาทิสังทัตารตโททักขิเนนะวิรุณหกโกวิรุณละหกโกปัชิเมนะวิรูประโคปุเวโรอตุอุตรังทิสังจัตตาโรโเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัททันละ มานาอัดถังสุวะเนกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนเทสาภาษาอาคูวัจจนิสาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจ,จะวิภูโตสหะจันทโนกามะเศโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปันโยจ,จะเทวสูโตสมจจัมาจะมาตาลิจิตตเซโนจ,จะคันทัพโพนโรราชาชโนสะโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพร,รูสุริยะวัชสา,าเอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหาราชุพิโมทะมานาพิกามมงพิขูนางสมิติงวะนางอาทาคูนาภาษานาคูเวสาลาสัตตะสาหาตัชากากัมพัสัตกัมพสัตกรมพันสัตราอาคูบายาคาสหาย,ยาติพิยามุนาทตาตราฐาจะอาคูอาคูปนา อาคูจะอาคูนาคายาสัสสีโนโเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวะนังเยนาคะาราเชสหาหัสาหารันติท,ทิพพาธิชาปคิวิสุทธจัคขูเวหายสาสเตวนามัชะปัตตาจิตรสุปันนาอิติเตสนามังอภัยันตทานาคะราชานมมาสิสุปันโนสุปันนาโต เขมะมะกาศีพุทโธสันณะหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารังมะกลางสู่พุทังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวะเศเตอิธิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคาสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะ สัตตันจะาพลิฤปุตตานางังสัพเพเวโรจานามกาสันนหยหิตวาพลิงเสนงังราหุพัทะมุปาขมุงสัมะโยธานิพัฒนเตพิขุนงังสมิติงวะนงัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตัทาคาตัธาคมุงตัทาคามุง,าามงวารุณาวารุณาเทวาโสโมโจยะยัสสาสาหาเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสาสิโนทัศเสเตทเัศธากายาสเพนะนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามานา อภิกามุงพิขูนางสามิติวานางเวณทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักตานิปุรัคิตาวาอาคูมันทะวลาหากาวสูนางวาสาวโว เศโทสักโกปะาคาปุรินทะโททัเสเต,เตทัสทากายาสพ,พีนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยัสัตสีโนโมโทัมานาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวะนางอาทาคูสาหภูเทวาชะละมัคคิสิคาริวะอริทกกาจารุชาจ่าอุม,มาปุกพะนิพาสีโนวรุณาสาหาธรรม,มาจ่าอจจุตตาจ่าอาเนชากาสุเลยะรุจิราอาคูอาคู วาสาวะเนสีโนทัศเ,เตทัศธากายาสาเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโตยะสัสิโนโมทมานาพิกามุงพิขูนังสม,มิติงวานังสม,มานามหาสม,มานามานุษามานุษาาสุตตมาคิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสัสิโน ท่าเสเตท่าสทากายาสเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสีโนโมทา,มานาพิกามุงพิขูนางสมิติงวานังสุปก,การกรุมหารุณาอาคูเวคาณสาสหาโอทาตะไครยหาปามโมขาอาคูเทวาจกวิจักขนาสะทามัตตาหาราคาชามิสกาจยสัตสีโนฐานายังอาคาปะชุนโน โยธิสาอภิวัสติโยธิสาอภิวัสติทัเศเตเตทัศธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนะวันโตยาสัสสิโนมทากามาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังเขมิยาตุสิตายามากันทากาจะยสัสสิโนลัมพิตกัททกายาสัสสิโน กัสกาจัยสัสิโนสังพิตการามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคูอัทาคูปรนิมิตาทาเสเตท่าสัทากายาสัพเพนานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัตสิโนโมทะมนาพิกามุงพิขูนังสมิติงวะนัง สัทเทเตเทวะนิกายาสัพเพนานะตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันโฉงเยจันเยทะสัทิสาสหะปะวุฒธะธชาติมัขีลังโอคาตินนะมะนาสวังทักเขโมคาตรังนาคางจันทังวะอสิตาติตังสุขามาประมะัตโตจาาปุตตาอิทิมาโตสหะสันนังกุมาโรติโสจาสโสปาคาสมิติงวะนัง สหัสภรพรม,มโลกานังมหาพรมาพิติทติอุบปะปนโนชุติมันโตพิสมากายโยยัส so สีโสทเศธอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจาสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมะเกมาราเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมัน ja ทิยังเอธะตัน เอถะคันนาหะทะพันธาทะาราเคนะพันธามัตุโวสมาันตาปริวาเรีทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตะทะมหาเสโนกันนาหะเสนังเอเปสายิปานินาตะละมาหาจาัจจะสรังกัตวานะเพระวังยถาปาวุสะโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวัติสังกุโร สังกุฏโทอัสัยังวเสตันจะสพังอภิญญายะวะว,ะวะคิตตวานาจคุมาตาโตอมันตยิสถาสาวเกศาส,าสเนระเตมาราเสนาภิกันตาวิชานาถาภิขะโวเตจะอาตปะมกรุงสุตวาพุทธะศาส,าสนางวิตะราเคหิปก,กามุงเนสังโลม,มัมปิอินชยงสเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายศสสิโนโมทันติสหะภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตตาติสิบห้ามงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริสิริทิติมติเตโชชยะสิทธิมหิตธิมะหาคุณาปาริมิตะปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายะนิวาระนะสามารถทัสสะพะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะ ทวติงสมหาปุริสรกขนะนุภาเวนะอสีตยานุพยันชนานุภาณะอัฏุตระสตมังคลานุภาเวนะฉับพรนณะรังศยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศป,ปารมิตทัาป,ปารมิตานุภาเวนะทัศอุปป,ปารมิตานุภาเวนะทัศปรมัถะ ปารมิตานุภาเวนะสีละสมาทิปัญญานุภาเวนะพุทานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาเวนะจะตุราสีติสหัสสะธรรมะขันทานุภาเวนะณวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัฏฐางคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐาสมา ปฏิยานุภาเวนะจะละวิญญาณุภาเวนะจะตุสัจญานานุภาเวนะทศภะญานานุภาเวนะสัพพัญยุตญานานุภาเวนะเมตากรุณามุทิตาอุเบขานุภาเวนะสัพพาริตตานุภาเวนะรัตนตัยะสารานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปททวะ ทุกขโทมะนัสุปายาสาวินัสันตุสัพพะอันตารยาปิวินัสันตุสัพพังกปาตุหังสมิชันตุทีคายุต้าตุหังโหตุสตตะวัสะชีเวนะสะมังคิโกโหตุสัพพาอากาศะปับพะตะวนะภูมิคังคามหาสมุธาอรักขกาเทวตาสะตาคุมเหอนุรักขันตุ ภวตุส te ัพพังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทโสถีพระวันตุเตพระวตุสัพพังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทโสถีพระวันตุเตภวตุสัพพังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทโทธีพระวันตุเตบทภวตุสัพอวยพรสัพมงคลนักขตยักษภูตานางปาปะหานิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยักขภูตานังปาปะคะหะนิวารนาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยักขภูตานังปาปกคะหะนิวารนาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวบทนักขัตตยักสวดไล่นักสัตยักและพูดผี สิบหกพัทเกรัตตคาถาอติตังนานวาคะเมยะนัปติกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะฮีนันตังอปตันจะอนาคาตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธามังตัทธะตัทธะ วิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนุพะโรหะเยก็บุคคลได้แจ้งเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองเองให้ปลุกโลงเถิดอัจเชวะกินจะมาตับปังโกชัญญามารานังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวัน,วนพุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตะมาตันพิตังตัง,ตงเวพทเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลวว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แล อภินหักปัจเจเวขณนะปาถะ ชราธรรมโมมะหิธรรมมะมะหิชรังอะนะติโตตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธรรมโมมะหิพระยาที่ธรรมมะมะหิพระยาทิงอะนะติโตตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมะหิมรณะธรรมมะมะหิมรณังอะนะติโตตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาพาโววินาพาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพรากจากของรักของจเจริญใจทั้งสิ้นไป กรมมัสสะโกมหิกรมมะหิกรรมทายาโทยาธากรรมโยนิกรรมะพันธุกรรมปติสารโนนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรมมังกริสามิกัลละยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโททาภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลกรรมได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจะเวขีตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน